ต่อกับเครื่องที่สองครับ ส่งเข้ามา เหมือนกันเลยนะครับ จากทางชุมพรครับ ส่งมาสองตัว อาการเดียวกันเลยครับ ต่อแบตเตอรี่เข้าเปิดสวิตช์ power ขึ้น ศูนย์เก้า ครับ ก็มีภาควงจร Boost Buck Converter ครับ ที่ทำหน้าที่ตรวจเช็ควงจร ครับ ก่อนที่จะให้ภาค ดี ซี to ดี ซี ทำงาน มีปัญหาครับ อะไหล่เสื่อมหลายจุดนะครับ ก็ภาค ดี ซี to ดี ซี ภาค ดี ซี to เอ ซี ไม่มีปัญหาใดๆครับ แต่มันใช้งานไม่ได้ครับ ก็เลย แกะซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็เปิดโหลด ใช้งานที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ มีแผงเข้ามี เอ ซี เข้าครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ไฟแผงมาที่ สองพัน กว่านะครับ เพราะว่าใช้โหลด ใช้โหลด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วัตต์ มีการกินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่ง แอมป์ครับ ถ้าผมปิดไฟจากแผงนะครับ มันก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวขอปิดโหลดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดการอาร์คนะครับ ปิดโหลดก่อนนะครับ แล้วปิดไฟจากแผงครับ ผมเปิดโหลดใหม่ครับ โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ จะกินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบสอง แอมป์ เดี๋ยวผมจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องครับ เมื่อเครื่องทำงาน มันจะใช้ไฟจากแผงจ่ายแทนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไฟแผงมีเยอะก็จะเหลือชาร์จครับ ลดลงมาแล้ว ลดลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ถ้าเป็นศูนย์แปลว่า มันไม่มีการใช้แบตละนะครับ นะตอนนี้ไฟแผงพออยู่นะครับ แต่แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับ ผมตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ นี่ ห้าสิบห้าจุดสี่ ครับ ผมปิดโหลดมันก็จะกลับมาชาร์จครับ นะครับ นี่ปิดโหลดก็จะชาร์จ ตั้งชาร์จไว้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ พอมีการชาร์จมันก็มาแตะกับโวลต์ลอยก็ดีนะครับ ก็เป็นการชาร์จเลี้ยงไปครับ ดูหน้านี้นะครับ ตอนนี้มันเอาใช้เอาไฟเอาไฟจากแผงนะครับ มาชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าผมเปิดโหลดปุ๊บ ไฟจากแผงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อจ่ายให้โหลด นะขึ้นมาแล้ว ดูที่ลูกศรครับ ถ้าชี้ขึ้นแปลว่าใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าชี้ลงแบตแปลว่ามันชาร์จลงแบต อีกนิดเดียวนะครับ ถ้าผมปิดโหลดลูกศรก็จะชี้ลงแบตแบบนี้นะครับ เอาละก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ทดสอบได้สักพักก็ไม่มีปัญหาใดๆ พร้อมที่จัดส่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ